สวัสดีครับ วันนี้ช่อง VZMART นะครับ ขอนำเรื่องราว ที่เกี่ยวข้องกับตำนานลอยกระทงครับ หรือความเชื่อในการลอยกระทงวันเพ็ญเดือน 12 นั่นเองครับ ตำนานลอยกระทงกับ 6 ความเชื่อการลอยกระทงในวันเพ็ญเดือน 12 ทั้งตำนานเรื่องกาเผือก เพื่อบูชารอยพระพุทธบาท การต้อนรับพระพุทธเจ้าเสด็จกลับจากเทวโลก การบูชาพระนารายณ์บรรทมสินธุ์ การบูชาพระอุปคุต และเพื่อบูชาพระจุฬามณีครับ จริงๆแล้วเรื่องของตำนานเนี่ยมันเป็นเรื่องเล่านะครับ ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังด้วยครับ อันนี้จะเป็นตำนาน ลอยกระทง ซึ่งเป็นประเพณีอย่างหนึ่งของคนไทยครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็น่าจะเรียนรู้ไว้หน่อยว่าตำนานวันลอยกระทงหรือการลอยกระทงเนี่ยมันเกิดจากอะไร มันมีที่มาที่ไปอย่างไรครับ วันนี้เราก็เลยนำเสนอประเด็นเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังนั่นเอง นะครับ โดยปกติแล้ววันลอยกระทงก็จะเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของคนไทยนะครับ ประเพณีที่มีการสืบทอดต่อมาเรื่อยๆครับ วันลอยกระทง เป็นวันที่คนไทยจะร่วมกันลอยกระทงเพื่อขอขมาแก่พระแม่คงคาที่มนุษย์ได้ใช้น้ำในการดื่มกิน รวมไปถึงการทิ้งสิ่งปฏิกูลต่างๆลงในแม่น้ำครับ ซึ่งวันลอยกระทงของทุกปีจะตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ตามปฏิทินจันทรคติไทย สำหรับการลอยกระทงในเมืองไทยมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยครับ ซึ่งในสมัยก่อนนั้น พิธีลอยกระทงจะเป็นการลอยโคม ต่อมานางนพมาศหรือท้าวศรีจุฬาลักษณ์สนมเอกของพระร่วงได้คิดค้นประดิษฐ์กระทงดอกบัวขึ้นเป็นคนแรกแทนการลอยโคมนะครับ เมื่อสมเด็จพระร่วงเสด็จ ทางชลมาศ ทอดพระเนตรกระทงของนางนพมาศก็ทรงพอพระราชฤทัยครับ จึงโปรดให้ถือเป็นเยี่ยงอย่าง และให้จัดประเพณีลอยกระทงขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยให้ใช้กระทงดอกบัวแทนโคมลอย หลังจากนั้นจึงมีการสืบต่อประเพณีการลอยกระทงจนมาถึงปัจจุบันครับ วันนี้ ทางช่อง VZMART นะครับ ก็ขอนำเสนอเรื่องราวหรือหยิบยกเรื่องน่ารู้ที่เกี่ยวกับการเล่าตำนานวันลอยกระทง มาฝากกันนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าตำนานเรื่องเล่าวันลอยกระทงเป็นอย่างไร ก็ ติดตามกันได้เลยครับ เรื่องแรกนะครับ ตำนานลอยกระทงจากนิทานชาวบ้าน เรื่องกาเผือก เมื่อครั้งดึกดำบรรพ์มีกาเผือกสองตัวผัวเมียทำรังอยู่บนต้นไม้ในป่าหิมพานต์ใกล้ฝั่งแม่น้ำครับ วันหนึ่ง กาตัวผู้ออกไปหากินแล้วหลงทางกลับรังไม่ได้ ปล่อยให้นางกาตัวเมียซึ่งกกไข่อยู่5 วันรอด้วยความกระวนกระวายใจ จู่ๆก็มีพายุใหญ่พัดมาโดนรังกระจัดกระจายจนไข่ทั้ง5 ฟองตกลงน้ำครับ ด้านแม่กาถูกลมพัดไปอีกทางหนึ่ง แต่เมื่อย้อนกลับมาก็ไม่เห็นฟองไข่จึงร้องไห้จนขาดใจตายไปเกิดเป็นท้าวพระกาพรหมอยู่ในพรหมโลกนะครับส่วนฟองไข่ทั้ง5นั้นลอยน้ำไปคนละทิศคนละทาง ต่อมาแม่ไก่ แม่นาคแม่เต่าแม่โคและแม่ราชสีห์ได้มาพบเข้าจึงนำไปรักษาไว้ตัวละ1 ฟอง ครั้งถึงกำหนดฟักกลับกลายเป็นมนุษย์ทั้งหมดไม่มีฟองไหนเกิดมาเป็นลูกกาเลยครับโดยกุมารทั้ง5มีนามว่า กะกุสันโธหรือวงไก่นะครับ โกนาคมโน วงนาค กัสสโป วงเต่า โคตโม วงโคและ เมตเตยะ วงราชสีห์ครับ ต่อมากุมารทั้ง5ต่างเห็นโทษภัยในการเป็นฆราวาสและเห็นอานิสงส์ในการ บรรพชาจึงขอลาไปบวชเป็นฤาษีและทั้ง5คนก็ได้มีโอกาสพบปะกันและถามถึงนามวงและมารดาของกันและกันครับจึงทราบกันว่าเป็นพี่น้องกัน จากนั้นทั้งหมดก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าต่อไปจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก็ขอให้ร้อนไปถึงมารดาและด้วยแรงแห่งอธิษฐานของทั้งห้าท้าวพระกาพรหมจึงเสด็จมาจากเทวโลกจำแลงองค์เป็นกาเผือก แล้วเล่าเรื่องราวให้ฟังพร้อมบอกว่าถ้าคิดถึงมารดาเมื่อถึงวันเพ็ญเดือน11หรือเดือน12ให้เอาด้ายดิบผูกไม้ตีนกาปักธูปเทียนบูชาลอยกระทงในแม่น้ำ เพื่อแสดงความคิดถึงตั้งแต่นั้นมาจึงมีการลอยกระทงเพื่อบูชาท้าวพระกาพรหมและเพื่อบูชารอยพระบาท ซึ่งประดิษฐานอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ นำมาทานทีส่วนราศีทั้งห้าต่อมาได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าดังนี้ครับ ฤาษีองค์แรกกากุสันโธ หรือพระกกุสันโธ ฤาษีองค์ที่สองโกนาคมโน พระโกนาคม องค์ฤาษีองค์ที่สามกัสสโป พระกัสสปะ ฤาษีองค์ที่สี่โคตโม พระสมณะโคดม ฤาษีองค์ที่ห้าเมตเตยะ พระศรีอริยะเมตไตร ตามตำนานดังกล่าวได้มีพระพุทธเจ้าสามพระองค์แรกมาบังเกิดบนโลกมนุษย์แล้วในอดีตกาล พระพุทธเจ้าองค์ที่สี่คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน พระพุทธเจ้าองค์ที่ห้าคือพระพุทธเจ้าที่จะมาบังเกิดบนโลกในอนาคตได้แก่พระศรีอริยเมตไตรครับ อันนี้เป็นตำนานเรื่องเล่าลอยกระทงตำนานที่หนึ่งนะครับ เรามาดูตำนานเรื่องเล่าลอยกระทงตำนานที่สองกันบ้างครับ ตำนานที่สองตำนานลอยกระทงเพื่อบูชารอยพระพุทธบาท รอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าที่ไปปรากฏอยู่ริมฝั่งแม่น้ำนัมมทานทีมีความเป็นมาที่เกี่ยวข้องกับพุทธประวัติ คือครั้งหนึ่งพญานาคได้ทูลอาราธนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เสด็จไปแสดงธรรมโปรดในนาคพิภพ เมื่อพระองค์เตรียมเสด็จกลับพญานาคจึงได้ทูลขออนุสาวรีย์ไว้สำหรับกราบไหว้บูชา พระพุทธองค์จึงทรงประดิษฐานรอยพระพุทธบาทไว้ที่หาดทรายริมฝั่งแม่น้ำนัมมทานทีเพื่อให้บรรดานาคทั้งหลายได้ลอยกระทงเพื่อสักการะบูชานั่นเองครับ ต่อมาครับตำนานที่3ตำนานลอยกระทงเพื่อต้อนรับพระพุทธเจ้าเสด็จกลับเทวโลก เป็นตำนานที่เล่ากันว่าเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะได้เสด็จออกบวชจนได้บรรลุธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วได้เสด็จไปจำพรรษาอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อทรงเทศนาธรรมโปรดพระพุทธมารดา จากนั้นพระองค์ได้เสด็จกลับสู่โลกมนุษย์ครับในการเสด็จลงสู่โลกมนุษย์ครั้งนี้เหล่าทวยเทพและประชาชนทั้งหลายได้พร้อมใจกันทำการสักการะบูชาด้วยทิพย์บุปผามาลัยการลอยกระทงตามตำนานนี้จึงเป็นการรับเสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจากดาวดึงส์พิภพนั่นเองครับ คราวนี้เรามาดูตำนานที่4ครับ ตำนานที่4ตำนานลอยกระทงเพื่อบูชาพระนารายณ์บรรทมสินธุ์ พิธีการลอยกระทงตามคติพราหมณ์ ซึ่งกระทำเพื่อบูชาพระผู้เป็นเจ้า คือพระนารายณ์ที่บรรทมสินอยู่ในมหาสมุทร นิยมทำพิธีการลอยกระทงกันในวันขึ้น 15 ค่ำ เดือน 11 หรือวันขึ้น 15 ค่ำ เดือน 12 เป็น 2 ระยะนะครับ ซึ่งจะทำในกำหนดใดกำหนดหนึ่งก็ได้ครับ ต่อมาครับสำหรับตำนานลอยกระทงตำนานที่ 5 ตำนานลอยกระทงเพื่อบูชาพระอุปคุต พระเจ้าอโศกมหาราชทรงมีพระราชศรัทธาในพระพุทธศาสนา ได้โปรดให้สร้างพระสถูปเจดีย์และพุทธวิหารขึ้นทั่วชมพูทวีปครับ มหาวิหารที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคือ อโศการาม ซึ่งตั้งอยู่ในเขตแคว้นมคธ หลังจากที่สร้างพระสถูปเจดีย์ถึง 84,000 องค์สำเร็จแล้ว พระเจ้าอโศกทรงมีพระราชประสงค์จะนำพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปบรรจุในสถูปต่างๆ และบรรจุในพระมหาสถูปองค์ใหญ่ ประดิษฐานอยู่ริมฝั่งแม่น้ำคงคาให้ ปาตลีบุตร และยังต้องการให้มีการเฉลิมฉลองยิ่งใหญ่เป็นเวลา 7 ปี 7 เดือน 7 วัน แต่ด้วยเกรงว่าพญามารจะมาทำลายพิธีฉลอง มีเพียงพระอุปคุต ที่ไปจำศีลอยู่ในสะดือทะเลเพียงท่านเดียวเท่านั้นที่จะสามารถปราบพญามารได้ เมื่อพระอุปคุตปราบพญามารจนสำนึก ตัวหันมายึดเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งแล้ว พระอุปคุตจึงลงไปจำศีลอยู่ในสะดือทะเลตามเดิมครับ จากนั้นจึงมีการลอยกระทงเพื่อบูชาพระอุปคุต และสำหรับพระอุปคุตคนไทยจะเรียกได้อีกชื่อว่าพระบัวเข็มนะครับ คราวนี้เรามาดูตำนานสุดท้ายกันบ้างครับ ตำนานที่ 6 นะครับ ตำนานลอยกระทงเพื่อบูชาพระจุฬามณี ตำนานนี้เล่าขานกันว่า เมื่อครั้งที่เจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกจากพระนครกบิลพัส ในเวลากลางดึกด้วยม้ากันทกะ พร้อมนายฉันทะมหาดเล็กผู้ตามเสด็จ ครั้นรุ่งอรุณก็ถึงฝั่งแม่น้ำอโนมานที เจ้าชายทรงขี่ม้ากันทกะกระโจนข้ามแม่น้ำไป เมื่อทรงทราบว่าพ้นเขตกรุงกบิลพัสแล้ว เจ้าชายสิทธัตถะจึงเสด็จลงประทับเหนือหาดทรายขาวสะอาดครับ ตรัสให้นายฉันทะนำเครื่องประดับและม้ากันทกะกลับพระนคร และทรงตั้งพระทัยปรารภจะบรรพชา โดยเปล่งวาจา ว่าสาธุโข ปัปพะ ชา แล้วจึงทรงจับพระเมาลีด้วยพระหัตถ์ซ้าย พระหัตถ์ขวาทรงพระขรรค์ตัด พระเมาลี และโยนขึ้นไปบนอากาศ พระอินทร์ได้นำ ขอบทองมารองรับพระอบทองนะครับ มารองรับพระเมาลีไว้ และนำไปบรรจุยังพระจุฬามณีเจดีย์สถานในเทวโลกครับทำให้การลอยกระทงเพื่อบูชาพระจุฬามณี จึงถือเป็นการไหว้บูชาพระศรีอริยเมตไตรไปด้วยนะครับ ตำนานทั้ง 6 ตำนานนะครับ เป็นตำนานความเชื่อ การลอยกระทงในวันเพ็ญเดือน 12 ที่ถูกเล่าขานสืบต่อกันมายาวนานครับ ก็หลายๆคนจะได้เข้าใจนะครับว่าการลอยกระทงในวันลอยกระทงคืออะไร มีตำนานเป็นอย่างไรนะครับ แต่ที่เห็นได้ชัดก็คือ วันลอยกระทงก็จะเป็นวันที่ คนไทยนะครับ ก็นิยมที่จะไปทำการลอยกระทงเพื่อขอขมาต่อพระคงคานั่นเอง แต่จริงๆก็จะมีตำนานนะครับ ในหลายๆตำนานที่เล่าสู่กันฟังมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็อย่าลืมกด Subscribe ช่อง VZMART นะครับ หรือสะกดได้ว่า VZMART ชื่อง่ายๆจำง่ายๆครับ 3 คำ VZMART แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อนสำหรับสาระดีๆเรื่องตำนานลอยกระทงนะครับ วันนี้ เจอกันใหม่ตอนหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ